ผมนายนภัสสิริธนพงศ์เลขที่สิบหก
ดิฉันนางสาวพรพีเจริญศรีเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะ
กับผมนายทิษณุพงศ์สุเต้เลขที่สิบห้าครับ
ดิฉันนางสาวธุรติการชวีวงศ์เลขที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ดิฉันนางสาวยานิสาตองในสงเลขที่สองค่ะ
ดิฉันนางสาวพัฒนันทวีสุขเสถียรเลขที่สี่ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาท่องบทสวดนมัสการพระสังฆคุณค่ะ
หนึ่งสองสาม ทรงใดสาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แด่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเศษบัน รู้ทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอำไพ สร้างแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาเอารถทศพล มีคุณอานนท์อเนกจะนับเลือตรา ข้าข้อนบหมู่พัสรา พกทรงคุณา นุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชบุญค่าอภิวัน พระไตรรักอัน อุดมดิเรกดิรักไซ จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ